มันมีแต่เห็ดถ่านโคหลัวตัวนี้
อ้าวว่ากันมีเห็ดร่วมน้ำแหมเพิ่นฝากขายน้ำนี่นี่ของผมเบิ่งพี่น้องขายได้แล้ว
ไหนน้อเห็ด
อ่าร้อยหนึ่งครับโอเคครับ
อ่า
นี่ครับอ่าพี่น้องสวัสดีวันอาทิตย์ครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดกับบ่าวภูมิบ่าวต้นคือเก่าครับพี่น้องบ่าวต้นสวัสดีพ่อแม่พี่น้องให้เร็ว
สวัสดีครับ
ครับกับพ่อดอกเห็ดแล้วครับบ่เว้าหลายครับพากันเก็บเลยครับเอาเก็บเลยบ่าวต้น
เห็ดสมครับ
เห็ดสมครับพี่น้องมาพอหมูแหลกเนาะหมูแหลกแหกมันพากันกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นครับ
สองดอก หมองละดอกสองดอกครับ
อืมหมอดอกสองดอกดอกหนึ่งพี่น้องอืม
กำลังดอกงาม
มื้อนี้หมานเฮ็ดสมคือเก่าอืมเฮ็ดสมเฮ็ดร่วมแน่เนาะพี่น้อง
เห็ดทานใหญ่ดอกสี่ครับ
ปูดอกที่ห้า
ดอกห้าโอ้ยังมีอีก
โอ้น่ะเต็มไม้เต็มมือดีครับ
อื
อืม
มเดี๋ยว
โอ้น่ะเป็นจุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้น่ะเห็ดทานอืมอืมโอ้น่ะเป็นจุ่มอยู่
สามดอก
อืมได้สามดอกพี่
อืม
ดอกบานบางใหญ่นึง
ดอก ดอกใหญ่เลย
โอ้น่ะ โอ้โอ้มันหลายแห้งพี่น้องต้องตั้งกล้องไกลๆเนาะครับ
อืม หลายแฮะเห็ดทานมันกำลังออกไหมฮะ
อืมนะอืม
อืม
จุ่มเดียวกัน
ถึงกันครับพี่น้อง
นี่ดอกนึงอ่ะนี่อีกวะ
อืมเจอครับ
โอ้น่ะ ดอกงามดีแห้งเนาะนี่มองดีสามดอกสี่ดอกนั่นวะ
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสาม นะ
ห้าแล้ว
เออห้าดอก
อืม
อืม
อืมมันจะดอกงามเนาะ
อืมมีแต่ดอกตูมๆพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมดอกนี่ยังงาม
อย่างงามเลย
นะอืม
อืมอืมดอกนี้ก็งาม
โอ้ยเป็นจีอยู่พี่น้องเอ้ยได้ใจหลาย
อืมอืม ดีนะครับดอกงามนี่
อืม อืม
งามคัก
นะ จีเบ้าจีเบ้าอยู่
นี่สองจุ่มครับ
อืม
อืมที่ละ
น้องเห็ดปวกตาบ
ปาน
เห็ดปวกพานเมื่อกี้ <laughs> สองดอก
ดอก
ใช่
น
อืมดอกี่จุกุจิกิพี่น้องเอ้ย
ครับ
นี่ดอกที่สอง
ดอกนึงครับ
อืม นี่
อืม
สองดอกจีกันอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นน่ะ อืมยางงามเลย ดอกที่สาม ว้ยยางงามเลย อืมเห็ดเขียว
จุดเขียว
อืม อืม
อืมเขียวดอกนึงครับ
อืมยางงามเลย
ฝนมาตกเนาะ
อืม อืม
นี่เห็นทางครับอืม หนามมันแตก ฝนไม่ค่อยตก นี่ครับ
อืม เห็ดเขียว
โอ้
นี่ดอกนึง
เห็นยังครับอืม
อืม
เป็นยังงามอยู่เนาะ
อืมยังงามอยู่เนาะบ่าวต้น
อืมนี่ครับ เขียวอีกดอกนึง
โอ้ ปลาเห็ดเขียวคักตัวนี้
นี่ครับ
มันเขียวแห้งเด้อพี่น้องเอ้ยปลาอุดมสมบูรณ์ดีแห้ง
อีกดอกนึง
อืมสองดอก
เขียว
โอ้ยเขียวยังขนาดเนาะ
สองดอก นี่ครับเห็ดเขียว
อืมตัวนี้คืองามสิเนาะ
ดอกนี้งามงาม
อืมคนบ่พอเนาะ
อืม นี่
มีทานสองดอก
เห็ดทานเห็ดทาน เห็ดทานไง อืม ดอกยางงาม
ดอกที่สาม เป็นจูมอยู่ ยังงาม
จุ่มยางงามเลย
โอ้ยเห็ดทานพี่น้องเอ้ย นะ เจ้าเบิ่งเป็นจีอยู่
อื มจริง
เห็ดทานเป็นสีดำด้วยครับ นะ
เออเห็ดทานไง
อืม โอ้โห โอ้ยคุณ
อืมมาครับ
นี่ อืมนั่นนะ
นี่ครับก็เป็นปีหน่อย
เก็บไปน้ำกันครับพี่น้อง
ปีละโอ้ หลายครับคง
เห็ดทานไง
ดีครับ
อืม โอ้นี่ฟังเท่า อืมหลายหนึ่งคุณนะ
อืม
นะ
อืมเป็นปีครับ
โอ้ ยเป็นสีอยู่
อืมเป็นดอกงาม
อืมคุณนะ
เดี๋ยวพี่ ขออนุญาตว่าไม่พี่น้องเด้อพี่
อืม ว่างไว้
ครับ
โอ้
อืม ครับ อืม งามคักเนี่ย
อืมยางงามไหมเนาะ
อืม ครับ
พุ่นนะโอ้ยขาวขาวดำดำ อืม
ดอกนึง
ผลงามๆขาวๆพุ่นนะ
ที่หลัง งาม
สองดอกพี่น้องเห็ดเขียว
เขียวครับ
อืม อืม
นี่
ปวดอ่ะ
ดอกงาม
อืม โอ้ยได้หลายครับพี่น้องเอ้ย เห็ดเขียวตุ่มเห็ดเขียวพี่น้อง
อือ
อืม
ตูมแห้ง
อืมตุ่ม
เขียวย่างคักเลย
อืมอืม
นี่ครับเห็ดปวกตาบ
เห็ดปวกตาบ
ดอกเดียว
อ๋อดอกซ้ำๆนี่ไหม
ดอกแบบนี้เลยครับ
อืม
อืม
คุณล่ะ
นี่ครับ
ดอกนึง
อืม อืมทาน ฮัดมึงที่ไหนครับเห็ดดินใหญ่ดอกนี่แหม
อืม
อืม งามครับ
เห็ดเขียว
อืมเขียว เขียวคักขนาดเนาะ
อืม
อืม นี่ครับ
เห็ดส้ม
เห็ดส้ม
สอง
ครับเห็ดส้ม งามงาม
อืม
นี่ครับ เห็ดส้มดอกนี่ไหม
อืม
ดอกง่ายครับ ดอกงามพร้อม
คนละ
นี่ครับเห็ดส้ม
อืม ยางงามพี่น้องเอ้ย
อืมดอกนี้ไหม
อืม
ดอกนี้ก็งาม
สามดอกพี่น้องเอ้ย
ครับ
เห็ดทานยัง
เห็ดทานเลือด
ทานเลือด
ดอกงามต่อ ขอมากนะครับ
สองดอกสามดอก
ทานเลือดครับ
เห็ดทาน
นี่ครับ เห็ดทาน
อืม <laughs> พากันโซดี
นั่นดอกนึง
เห็ดเขียว
เอาไปขายบ่นี่
เขียว
อืม
เอาไปขายได้เลย ต้มเห็ดเอาน้ำมัน
ป้าบ่าพี่น้องออกจากป่าไปขายเห็ดเฮา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนขายเห็ดนะครับนี่ไปสิพาไปเบิ่งปูน่ะกาตาปักใหญ่ที่ใดยักบาทไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ป้าบ่าพี่น้องครับเอาเห็ดเขาไปขายนี่เขาฝากขายอีกตาหนึ่งนะครับนี่ เราสิพากันไปขายที่ใดยักบาทครับไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ เอาบ่
ต้นเฮ็ดหยัง
อันนี้เห็ดอันร่วมมือกันล่ะ
ต้นนี้จะบาท
ตอนนี้ก็จักสามสิบบาท
ตัวมันหนาวเลย
เออ นั่นพี่น้องเบิ้งเพิ่นซื้อเอาเด้อ ซื้อซอยนะป้า
มันมีแต่นี่บ่มันมีแต่เห็ดทานบ่
มีมีมีเห็ดร่วมน้ำครับป้าเห็ดกอเห็ดหยังก็มีอยู่ อืม
มันมีแต่เห็ดทานโคหลัวตัวนี้
อ้าวว่ากันมีเห็ดร่วมน้ำแหมเพิ่นฝากขายน้ำ นี่นี่ของผม อืมเมาสองตาเนี่ยผมลดให้นี่
เว้ยเดี๋ยวไปเฮ็ดจังได๋
<laughs> เบิ่งพี่น้องขายได้แล้ว ป่านพี่น้อง ขาดละตาหนึงพากันไปขายต่อครับพี่น้องปะบัดนี้ ครับเฮ็ด เอาบ่ครับ
เอาอยู่
เจ้าบาทครับอ่า
ร้อยหนึ่งเนาะ
เออร้อยหนึงก็ได้เจ้ากว่าแล้วถามมัน <laughs> เจ้ากว่าแล้ว <laughs> เออลืมไหมอ่ะเออ
เอาร้อยหนึ่งซะเนาะ
เออครับร้อยหนึงก็ได้ครับ
ฮะ
เออแล้วผมลดให้เหลือแปดสิบก็ได้ครับ อืม
อ่าอ่าว่าเป็นหยัง
อืม ครับ เบิ่งพี่น้องมาขายเห็ดมื้อนี้ครับ ไปเก็บมาแล้วก็มาขายนะครับ พี่น้องเบิ่ง
ดีแล้ว ดีแล้ว อ่า
อ่ะขอบคุณครับ ป้าพี่น้องนี่ ขายขาดแล้วครับ นี่เห็นบ่เปล่าเลยครับ บาทนี้สิพากันขอลาไปก่อนครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวภูมิในเด้อครับกับบ่าวต้น ให้กำลังใจบ่าวภูมิบ่าวต้นในเด้อครับพี่น้องถ้าบ่มีพี่น้อง บ่าวภูมิไปบ่ได้เลยครับพี่น้องไลค์คอมเมนต์หรือว่าแชร์ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับนี่ ร้อยสิบบาท สวัสดีครับ